ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจง และในครั้งนี้เราอยู่ด้วยกันในเกม Roblox กับ map นี้กำลังมาแรงเลยล่ะค่ะทุกคนกับ map นี้ที่มีชื่อว่า Escape Quicksand for Brainrots นั่นเองค่ะ วู้ฮู้ช่วงนี้อาจจะไม่ได้เห็นหน้าเอ่อตัวจริงของแจงนิดนึงนะคะ ก็ดูหน้าตัวละครไปก่อนแล้วกันเนาะทุกคน โอเค ครั้งนี้เนี่ยเราจะมาดูกันสิว่าเราจะสามารถช่วยเบรนล็อตจากทรายดูดนี้ได้ไหม ปกติเนี่ยมันจะมีพวกสึนามิ มีพวกไม้กลิ้ง มีพวกลาวาอะไรอย่างนี้ไปแล้วเนาะ แต่รอบนี้เนี่ยเราจะต้องเผชิญสถานการณ์ที่ดุเด็ดเผ็ดมันกับการโดนทรายดูด ถ้าเราช่วยเบรนล็อตไม่ทันตามวินาทีที่กำหนดไว้นะคะ เราก็มีสิทธิ์จมทรายแบบนี้แล้วก็ตุย เฮ้อเนี่ยตุยแบบนี้แหละ ตื่นเต้นเกินอ่ะ เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ let's go วู้ เฮ้ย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 อันนี้ตัวอะไรฟิโก้คาเมโลเหรอ เราพักก่อนเราพักอ่าเราพักก่อน อ่าพักนิดนึงพักนิดนึง ตอนนี้มัน safe นะคะ สามารถพักได้แต่จริงๆแล้วถ้าสมมติมันมีอะไรอยู่ใกล้โขดหินเนี่ยมันเกี่ยวได้เลยนะเนี่ยอุ้ยดูดิมีฉลามอยู่ฝั่งนู้นด้วยอะไอ้บ้าเอ้ยเราจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย อืมเราอาจจะต้องเริ่มจากตัวง่ายๆก่อนอย่างเช่น อย่างเช่นตัวนี้นี่ ฮึบเอามาแล้วครับสี่สิบแปดต่อวินาทีโอเคยังไหวอยู่อันนี้ยังได้อยู่เรียบร้อยนี่และตอนแรกนะคะแจงได้ฟิโก้คาเมโลไปแล้วแล้วก็เป็นลุงด้วยนะแต่รอบนี้ก็คือมีนี่บานิโตเดฟินิโตมาอีกตัวหนึ่งนะคะเอาล่ะเอาเก็บมาเลยละกันแล้วตอนนี้นะพอจะมีเงินนิดหน่อยเราสามารถอัปเกรดความเร็วของตัวเองได้เห็นไหมอะเบาๆไปก่อนบวกทีละห้าทีละห้าไปอะเออตังหมดเอาจริงๆนะแบบเนี้ยแจงพูดตรงๆเลยนะคะว่าเล่นค่อนข้างยากเอาละตอนเนี้ยแจงว่าแจงไหวโหมีฉลามอยู่ฝั่งนู้นด้วยอะเราจะได้ไหมวะนั่นอยากได้กล่องลุงอะ
อืม
กล่องนู้นเอาได้ไหมฮึบฮึบ แจงได้อยู่แจงได้อยู่
เฮ้ยทำไมเดินไวอ่ะ
ไปอัปเกรดมายังไงล่ะจะได้ lucky block มาแล้วพักพักฮึบเอากลับเอากลับโอเค เรียบร้อยค่ะ lucky block มาอยู่ในมือเราเรียบร้อยแล้วนะคะนี่และตัวที่เราได้ได้ก็คือเฮ้ยเอเลฟานโตโคโกฟานโตสามร้อยแปดสิบต่อวินาทีถือว่าเป็นราคาที่เลิศมากแม่นี่เก็บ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 
อะไรอ่ะ เท่าไหร่ โอ้โหเขายังมีแค่หนูที่ดีสุดอยู่เลย
เอาไหมล่ะให้ยืมมาไหม
เดี๋ยวเขาลองไปตรงนู้นทีเดียวเดี๋ยวเขาลองอัพสเกตก่อน
จะไหวเหรอ
ไหวเนี่ยอัพได้แบบขั้นสุดละ
แจงอัพแล้วอะตอนนี้ความเร็วแจงอยู่ที่หกสิบแปดอะ speed อะเล่นเท่าไหร่
เฮ้ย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 
อะไร
ปลามันไล่
ก็ไม่มีฉลามด้วยดิทะเลทรายบ้านอะไรก็ไม่รู้มีฉลามอีกต่างหากโอเคขออีกขั้นหนึ่งเดี๋ยวแจงจะลองไปดู ฮึบ อุ้ยโอ้โหตอนนี้หนืดอยู่นะเนี่ยบอมบาริโลคอโคดิโลแจงเก็บมาแล้วเร็วเร็ว
เฮ้ย
เร็วจุ๊บแจงเร็วเฮ้ยได้อยู่โอ้โหโอ้โหขอ save แป๊บนึงปลามันมาตรงนี้ได้ไงเนี่ยมีขั้นแรกเท่านั้นที่มันมาไม่ได้อะดูฉลามดิมันไล่พี่ลันไปแล้ว มันไล่พี่รันไปแล้วโอเคงั้นแจงไปด้วยเฮ้ยมันมาหาแจงแล้วตึมดึมตึมตึม
โอเคโอเคเขากลับมาละ มันตามจุดตั้งแต่จุดแรกเลยนะเนี่ย
ใช่
มันเท่าไหร่ไอโอ้โหห้าร้อยแต่เขา
ห้าร้อยสามสิบเท่าไหร่
หกร้อย
เฮ้ยบานดิโต้บอบริโต้โอ้โหพี่รันได้ตัวหกร้อยเลยเหรอ
ใช่อยู่ข้างหน้าด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่เขาแบบเดินไปเกี่ยวได้เลยอะ
แจงไปเอามาตั้งไกลเนี่ยขออัพอีกสักห้าละกันเนี่ยจะอัพได้แหละแจงความเร็วตอนนี้อยู่ที่เจ็ดสิบห้าไปไกลได้กว่าเดิม ฮึบ ฮึบโอเคเราเล็งตัวที่แบบว่าเงินเยอะๆนะคะทุกคนเราต้องเล็งเงินเยอะๆมองไม่เห็นเลยรู้แต่ว่าข้างหน้าน่าไปกว่าโอเคไปเราไป โหเอเลฟอนเตอร์ตัวที่สามร้อยแปดสิบพี่รันระวังนะฉลามมันดักเลยอะตรงเนี้ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยพี่รันพี่รัน <laughs> ไอตัวส้มนั่นเท่าไหร่ยีราฟส้มอะเห็นปะ
เจ็ดร้อย
โหอันนั้นแหละเดี๋ยวจะไปเอาแป๊บนึงพี่รันล่อไปพี่รันล่อไปเออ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  ว้ายว้ายฮึบโอ้โหเกือบไปแล้ว
เฮ้ยหนึ่ง
ตัวนี้เจ็ดร้อยเลยเหรอเวอร์
หนึ่ง โอ้โหไม่ถึงแฮะความเร็วไม่พออะใช่
อะไรไม่ถึงอะตายเหรอ พี่เราก็ต้องอัพความเร็วเพิ่มนะ
เราต้องอัปเกรดให้มันแรงกว่าเดิมมันหน่อย
ใช่เอาละตอนนี้เราพอจะมีเงินและตัวเจ็ดร้อยอัพได้สักสองทีพอแล้วกันยังไม่ต้องอัพเยอะเสียดายตังค์ขนาดความเร็วแปดสิบอะแจงว่าแจงยังสู้กับฉลามไม่ได้เลยอะเหมือนฉลามมันแบบมันว่ายไวอยู่นะทุกคน
ปึ๊บ อุ้ย อุ้ยเขาตายเนี่ย
ไหวไหม เดี๋ยวไปเอาให้เอาตัวไหน
อุ้ยฉลามมันดันออกอ่ะ
ฮะมันนั้นออกหมายความว่าไง
เขาเจอตัว epic แบบขั้นสุดข้างหน้า
ใช่หรอแป๊บนึงเดี๋ยวจะไปเอาเอง
เขาตายมันอยู่ใกล้ๆเลยเกี่ยวได้เลย
โอเคได้ได้ได้แป๊บฮึบ ฮึบเจอมาแล้วเจอมาแล้วเจอมาแล้ว
นั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมตัวมืดๆเห็นไหม
เห็นเห็นเห็น โอคาเลโลโอคาร่าหุยพี่รันพี่รัน
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมันฉลามมันไม่ได้กัดนะฉลามมันผลัก
มัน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 กัดเหรอพี่รันต้องมันเอาต่อพี่รันมาเอาต่อมาเอาต่อหน่อย
เขาตอบไม่ได้เขาเขาโดนมันผลักออกมา
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม แป๊บนึงเดี๋ยวแจงไปเอาเอง อ้า
ได้ไหม
พี่รันเรา โอเคได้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 อยู่โอ้โห ตัวพันสี่ หนึ่งสองฮึบไปไปจุ๊บไป เดี๋ยวเราจะหาที่พักนะคะทุกคนมีโขดหินอยู่ข้างหน้าตัวนี้พันสี่ร้อยสามต่อวินาที ฮึบโอเค และตัวนี้นะคะโอคาเลโลโอคาร่าเป็นระดับ epic ขนาดเราเพิ่งได้ epic มาตัวเดียวนี่ยังยากขนาดนั้นเลยอะเพราะความเร็วเรามันไม่ถึงอะทุกคนแล้วมันติดสถานะ dusty ด้วยนะคะดูดิเห็นป้ามันจะมีแบบความเป็นฝุ่นเป็นควันเห็นไหมโอ้ยเหนื่อยตอนนี้ความเร็วแจงอยู่ที่เก้าสิบสองนะคะทุกคนลองดูข้างหน้าดิ
วิ่งได้อยู่
เผื่อมีตัวอะไรเจ๋งๆ
ปลาหมึกนั่นก็ดีอยู่
โอ้โหสามสิบเอามาทำไมเนี่ยตรงเนี้ยไม่ทันนะพี่รันหนึ่งศูนย์ปลาหมึกไม่ทันปลาหมึกไม่ทัน เก้าสิบเจ็ดแล้วแจงว่ายังไงก็ต้องร้อยอะฝั่งนู้นอะ เฮ้ยพลิกติดติด epic ด้วยว้าวเลิศ
สองทันทันทัน เป็นไดมอนด์
เออไปไปไปพี่เราไปโหข้างหน้านั้นน่ะคือทรายอ่ะมันไม่ได้ดูดแค่เรานะมันดูดเมืองทั้งเมืองไปหมดแล้วว่าดูดิข้างหน้านั้นมันแบบเหมือนเป็นเมืองที่ล่มสลายแถมมีฉลามตัวสีแดงอีกต่างหากอุ้ย มันจะเวอร์เกินไปหรือเปล่าล่ะตรงเนี้ย แดงไปแล้ววู้ วู้ฮู้ตัวพีพี่รันติดสถานะเพชรได้เท่าไหร่อ่ะ
ได้
โหแปดพันแปดไอ้บ้าโคตรแพงอ่ะ
เขาอัปเกรด
อ๋อเหรออัพขั้นไหน
เขากดอัปเกรดเมื่อกี้เลยขั้นสิบแต่เดี๋ยวเขาจะ อัพมันอีกสักหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันสำคัญตอนช่วงนี้มาก
โอเค อุ้ยวิ่งไวเกิน ไปครับผม
เท่าไหร่แล้วของพี่แจงเท่าไหร่ละ
ร้อยยี่สิบครับ โอ้โหหกวิทันไหมเนี่ยสาม
เพราะว่ามันต้องเกี่ยวเราค่อยๆเกี่ยวไปเรื่อยอะ
สอง โอ้โห save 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 โอ้ยแต่ตัวนี้มัน epic ว่ะพันแปดห้าก็ได้อยู่นะเพราะว่าข้างหน้านี่แจงไม่น่าจะไหวแล้ววะพี่รัน
เราต้องมาฟาร์มเงินก่อน
ใช่เราต้องหาเงินเรื่อยๆเลยอะเอาจริงๆแบบเนี้ยแจงพูดเลยนะคะทุกคนเล่นยากอยู่นะต้องฟาร์มค่อนข้างหนักมากๆเลยอะ นี่ได้มาอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นน้องปลาหมึกของเรานั่นเอง
A few moments later.
เพิ่ม speed เพิ่มแรงเพิ่มพื้นที่โอเคไปเราไปต่อค่ะ เราดูซิว่า speed หนึ่งร้อยแปดสิบสามนั้นมันจะสามารถไปโซนต่อไปได้หรือไม่ ไปได้เจทีเหอะ เหนื่อยแล้วนี่เฮ้ยโอ้โหเจอตัวจวดอีกแล้ว ตัวนี้แหละจวดอยู่ ฮึบโอเค คือตัวเนี้ยที่แจ้งอยากเอากลับเพราะว่ามันเป็น Legendary นะคะระดับ Big ด้วยแล้วมันทำเงินได้ สองหมื่นห้าพัน ต่อวินาทีอ่ะทุกคนตัวมันไม่ได้เท่ากันเด้อดูเห็นปะมันเป็น big เห็นไหมแต่ตอนแรกอะมันแบบหมื่นกว่าตอนนี้ก็คือแบบว่าแค่ขั้นต้นอะสองหมื่นห้าพันแล้วอะตัวนี้ดีสุดเลยสองหมื่นห้าพันเนี่ย
นี่แล้วดูดิเขากลับมาให้แล้ว
อะไรอะ อุ้ยอุ้ยทาราเลดอนเมื่อกี้สองหมื่นสองใช่ปะนั่นแหละไอตัวนั้นแหละที่แจงแบบไม่ได้อะพี่รันไม่เป็นไรพี่รันเก็บไปเลยเพราะว่าแจงมีตัวจวนแหละให้เลยเหรอแล้วพี่รันจะอัพยังไงอะ
ให้เลยเขามีข้างล่างไง
อุ้ยทุกคน ทาราเลดอนพี่รันให้แจงมาเย่ คลาดกับน้องไปนะคะน้องทาราเลดอนของแจงก็คือเราคลาดกันไปแล้วรอบนึงรอบนี้แจงจะไม่พัดภาคจากมันไปอีกเก็บตังค์เก็บตังค์เพื่อที่จะทำการอัปเกรดไปอีกห้าครับผมไปเราไปต่อฮึบวู้ฮู้ เด้งฮึบไอ้น้องไอ้น้องไม่ต้องเด้งพี่ละพี่มาถึงที่ละน้องอุ้ยโอ้โหทิโกลิเก้ทิโกลิเก้สองหมื่นสี่อยู่ในมือแจงทิโกลิเก้พี่รันเอาทาเลดอนกลับไปอีกแล้วนะครับผมแล้วก็กลับไปด้วยครับพร้อมกับทิโกลิเก้ฟูโตนีนี่
ของเขาตัวสองหมื่นห้า
ของแจงสองหมื่นสี่แต่เป็นเพชรไงเป็น diamond โอเค
ของเขาเป็นตัวใหญ่ติดสถานะบิ๊ก
เลิศโอเคตอนนี้เรายังพอหาเงินได้อยู่ เราจะพยายามเอาตัวที่มันแบบหลักหมื่นเข้ามาในบ้านเรานะคะจากตอนแรกที่เราแบบเป็นนั่งแข่งแย่งกันด้วยหลักสิบตัวไทดอนที่พี่รันอัพให้แจงเนี่ยก็คือแปดแสนต่อวิแต่ตัว big แจงอัพมาสองล้านเอาจริงๆมันสนุกนะทุกคนมันไม่ได้จำเป็นต้องหนีแบบวิ่งหนีอย่างเดียวอะอันนี้มันต้องลุ้นกับทรายดูดกับความเร็วอะมันมากไปไม่ครับตอนที่สองร้อยแล้วจะสามารถข้ามเขตแดนนั้นไปได้แล้วนะคะทุกคนและไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นพร้อมกับวู้ฮู้ อันนี้อะไรเอ่ย วิ ติโกลิเก้เหรอยังไม่เอาอ่ะเนี่ยอุ๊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 ยพักก่อนพักก่อนพักก่อนเราจะไปฝั่งนู้นนะคะหนึ่งสองไปเลยวู้ เราไปทันเราไปถึงเราไปถึง อุ๊ยเราไปเกินด้วยตอนเนี้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยเออซินยอร่าตัวแรกของแจนเลยนะเนี่ยพี่รัน
แต่ซินยอร่าไม่ค่อยแพงนะ
ใช่แต่มันแต่มันสวยไง
ซินยอร่าปากเบิร์นนะ
อืมตลกเดียว
A few moments later.
ทุกคนคะเลือดตาแทบกระเด็นตอนนี้เราเอ่อมีเงินอยู่ ห้า บี พร้อมกับความเร็ว สองร้อยสามสิบ เออ เหนื่อยมากเลยอะ โอเคไม่ได้ละเนี่ยเออ กว่าจะเก็บจนครบอ่ะทุกคนสองร้อยสามสิบเราสามารถข้ามไปอีกขั้นได้แล้วนะคะพี่รันพร้อมอย่างที่เราจะไปหาตัว mythic กัน
พร้อมแล้ว
ป่ะถ้าอย่างนั้นลุยยาฮู ว้ายหลาม ฮึบเออไปครับผมวิ่งมาได้แล้ว โซนนี้เราไม่สนเราจะไปโซนข้างหน้าแล้วนะคะเนื่องจากว่าโซนข้างหน้าเนี่ยมันจะมีตัวดีๆเจ๋งๆจวดๆอยู่เยอะมากเลยและตอนนี้พี่รันก็คือความเร็วเยอะกว่าแจงพี่รันไปล่อฉลามไว้ดิ
เนี่ย
ล่อหลามไว้พี่รันไปล่อหลามไว้ เออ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 พี่รันล่อไว้ล่อไว้เฮ้ยพี่รันได้อะไรอ่ะ
ตัวแสนหก
ฮะแสนหกเลยเหรอ เยอะเกินไปปะ
เออแสนหกเนี่ย
เฮ้ยตัวนั้นสามหมื่นหกอันนั้นตัวแสนหกเฮ้ยเหมือนแจงเจอเฮ้ยมาดุงดุงพี่รันแจงเจอมาดุงดุงล่อให้หน่อยพี่รันล่อให้หน่อยแจงเจอมาดุงดุงหกหมื่นหกหมื่น
เท่าไหร่ เนี่ยเขาล่ออยู่เขาล่ออยู่
เฮ้โอ๊ยโอ๊ยขึ้นไม่ได้อ่ะโอ๊ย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 พี่รันพี่รันแจงติดโอ๊ยพี่รันแจงติดเฮ้ยแจงได้อยู่แจงได้โอ้ทุกคน safe
มามามารีบกลับมารีบกลับมาเขาล่ออย่างนี้อยู่
เหนื่อยเกินพี่รันล่อไว้นะแจงจะไปเอาเออกล่องนั้นอีกอันนึง mythical แน่ตอนนั้น mythical แน่พี่รันล่อไว้ล่อไว้จะขออีกกล่องนึงฮึบเฮ้ยขอขอขอพักก่อนตอนนี้มันอันตรายทางนี้ทางอันตรายโอเคพักแล้ว พี่รันล่อไว้นะแจงกำลังจะวิ่งกลับไป <laughs> แล้วพี่รันล่อตรงนั้นแจงไปยังไงฮึบ
แม่พี่แจงก็กระโดดเข้าสีเขียวมาเลย
โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วแจงมาแล้วแจงมาแล้ว ฮึบโอเคสวย ฮึบไปต่อแล้วเราจะไปไปต่อแล้วจะไปต่อไอตัวแดงเราไม่กลัวแล้วทุกคนเราเนี่ยเรากลัวตัวทองแทนนะคะยาฮู
ไปโดดพร้อมกันเลย
แล้วพี่รันมีตัวแสนหกอะขอได้ไหมล่ะ
ได้เด็
<laughs> หูแสนหกจริงบรีบรีบิกุตบิกุตบอมบิกุตนะคะทุกคนดูดิน้องนกน่ารักถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราน่าจะต้องเริ่มมาเคลียร์ตัวที่ราคาถูกอย่างเช่นโอคาเลโลโอคาร่าซีบ้าซูบ้าอืมชิลลี่นี่ยังได้อยู่นะแจงว่าเพราะฉะนั้นเราจะวางมาดุงๆไว้ตรงนี้นี่
อย่างแพงอ่ะ
mythical อุ๋ยกะลามาลาลัม legendary โอ้โห ราคามันต่างกันลิบลับเลยอะไหนดูซิตัวนี้คืออะไรนะเฮ้ยเงามังกร แต่ได้หุยแบมบินี่คอสตินี่ mythical ราคาแสนสองโอ้เลิศอันนี้สามล้านยังได้อยู่เนาะแต่อันนี้แสนหนึ่งแจงว่าต้องถึงเวลาจากลาแล้วล่ะไปค่ะอันนี้ขายอันนี้ขายอันนี้ขายโอเคทำเงินให้เราได้ยี่สิบเจ็ดล้านต่อวินาทีถือว่าดีถือว่าแจ่มถือว่าโดนเฮ้ยไปรอบเดียวได้ mythical สามตัวเลยอะเลิศเลิศเลิศทุกคนคะเห็นพี่รันถือไหมนั่นน่ะ box secret พี่รันไปเอา box secret มาแล้ว
กำลังกลับไป
box secret วู้ฮู้ขอให้เป็นช้างสตรอเบอรี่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 
มามามาได้แล้วได้แล้ว
ยาฮู เอาดวงใครอะตอบก่อนเอาดวงใครเปิด
เอาโดนพี่แจงไป
แน่ใจ
ใช่วัดไปเลยรุ่นรุ่น
<laughs> Secret Lucky Box ยาฮูอยากได้ตัวอะไรพี่รัน
ยังไม่เคยเห็นสักตัวเลยอะเอาตัวอะไรก็ได้
พี่รันดูใน index ดิมันมีชื่อด้วยนะ เนี่ยตัว Secret อะมันจะมีพวกบ้านอีโซกลาวาคาสทูโนลอสตาริโตสแคปูชิโนอาซาซิโน
อ๋อพระเจ้าคือสูงสุดใช่ไหม
ซิกเซเว่น ตาปาดิเฟโล ตาตาตาซาฮูแล้วก็ตุงตุงซาฮูโอ้โห secret เยอะนะเนี่ยบึ้นบึ้นปาตาปิมบอมบีนี่กูซินี่บาเลริน่าแคปูชิน่าเออเอาอะไรก็ได้งั้นอะเพราะจะอยากได้
อะไรก็ได้
god ไงไม่ได้อยากได้แค่ secret เนาะ และตัวที่ได้ก็คือ
อืม
ว้าวบาเลริน่าแคปูชิน่า secret สี่ร้อยเจ็ดสิบ เค หุยสี่แสนเจ็ดเลยเหรอเฮ้ยตัวแพงนะเนี่ยโอเคค่ะทุกคนคะตอนนี้เนี่ยเรามีความเร็วถึงสามร้อยเจ็ดสิบแล้วเราพร้อมที่จะไปลุยตัว Secret เอ้ยตัว God แล้วหรือยังพี่หลันแล้วแจ้งเสียดายมากแจ้งไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนว่าช้างสตรอเบอรี่อ่ะมันจะมาอีกหรือเปล่าแต่ว่าได้ตัวไหนก็ตัวนั้นแหละเนาะไม่เป็นไรถือว่าเราได้แตะมาแล้วป่ะถ้าพร้อมแล้วก็ลุย
ได้มา
ยาฮู อยู่เลยนะไอ้หลามเราไม่กลัวแกแล้วไอ้ฉลามทองนี่เลยยังต้องกลัวมันอยู่ไหม
ไม่ต้องกลัวสักตัวเดียวอะ
เออมาเด้ เดี๋ยวรอไปนะ จะใช้แบบนี้กลับมา Dust Devil Block Lucky Block เหรอคืออะไรอ่ะเฮ้ยจะได้อะไรมาไม่รู้อ่ะ
คืออะไรอ่ะ
Dust Devil Block
อ๋อที่สุ่มอะไรไงที่เขาบอกไงที่พี่แจงเปิดได้เนี่ย
ลองสุ่มไหมเผื่อจะได้ช้างสตรอเบอรี่
ปลาหมึกอ่ะ อ่ะสุ่มดิ
ขอเป็นตัวแบบจวดๆอะระดับ god อะไรเงี้ยบ้านแม็กโอเค มาค่ะทุกคนเราจะมาดูกันนะคะว่าบ้านของเราเนี่ยมันจะแบบทำให้เราได้อะไรดีๆบ้างหรือเปล่าสุ่มกันเลยขอช้างสตรอเบอรี่ อุ้ยได้แบมบินี่คอสตินี่เป็น mythical อ่ะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอ่ะแต่มันก็โอเคอยู่แหละ ไม่เป็นไร เอาไป นี่ตัวทำเงินตัวทำเงินทำเงินทำทองไปเราไปเอาใหม่ อีกแค่ห้านาทีนะคะทุกคนระดับ god จะเกิดอีกรอบนึงแล้วเราไม่รู้เหมือนกันนะว่ารอบนี้อะไรจะเกิดนะคะเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเรารอให้มันออกแล้วเราค่อยไอ้นี่หน่อยไหมถ้าใกล้ๆแล้วกัน
มีแคปปูชิโน่ โอเคงั้นจะเอาแคปปูชิโน่กลับบ้านก่อนละกัน สองแสนแปดหมื่น เบาๆทุกคนคะและเวลาสำคัญนี้ก็มาถึงกับความเร็วที่สามร้อยเจ็ดสิบของแจงพร้อมกับเงินอีกมหาศาลเพราะว่าลืมกดอัพมามัวแต่แบบ เอ เอฟ เค นานตอนนี้นะคะ God ก็คือกำลังจะเกิดแล้วนะคะทุกคน โอ้ my god เราจะมาดูกันนะคะว่ารอบนี้ God จะออกมาเป็นตัวอะไรแจงขอเป็นตัวที่ แจงอยากได้ด้วยเหอะมังกรก็ได้อะเอามังกรก็ได้พี่รันพร้อมนะ
เอาครับอีกยี่สิบนาทีเลยอ่ะ
ยี่สิบวิไม่ใช่ยี่สิบนาที
ไอ้ยี่สิบวิ
ยี่สิบนาทีนานเกินอ่ะยี่สิบนาทีรอใหม่นะห้าสี่สามสองหนึ่งตัวคือ อุ้ยตัวนู้นตัวนู้น
นี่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 
แจงมาแล้วแจงมาแล้วแจงเอา
โอ้โหอย่างกือเอ้ยไม่กือแฮะ
เอาเรื่องเราไปแล้ว กือไหมเท่าไหร่เท่าไหร่
มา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 ไม่กือไม่กือไม่กือพี่แจงมา
อุ้ยแจงโดนฉลามควิดแจงโดนฉลามควิด เฮ้ย กด lucky block พี่รันกด lucky block ไปเอาไปเอา
แป๊บนึงขอทิ้งก่อน
ไม่ต้องทิ้งไม่ต้องทิ้ง ไปเอาไปเอาเลยไปเอาเลยหูแล้วเราเจอกล่องกด lucky block เอามาพี่รันเอามา
เอามาแล้ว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 
ไปไปพี่รันไปพี่รันไปเออเออเออพี่รันพี่รันขึ้นพี่รันขึ้นพี่รันขึ้น อะไรไม่รู้ว่าตอนเนี้ยแจงได้ไม่ได้ไม่รู้รู้แต่ว่าพี่รันได้เท่ากับเท่ากับเราได้ด้วยนะคะเพราะพี่รันให้เราเฮ้ยไปดูดิไปดูดิ
ได้ได้ได้วิ่งกลับบ้านยาวแล้วเลย
โอ้เสียดายอะมันไม่ใช่ช้างสตรอเบอรี่นะคะทุกคนแต่ไม่เป็นไรค่ะเราได้ God Lucky Block มาไม่แน่กล่องนี้มันออกมาอาจจะเป็นช้างสตรอเบอรี่ก็ได้ไงนั่นแหละ โห
สิบเอ็ม
Dust Devil สิบ เอ็ม และ God Lucky Block นี่โอเค ในสมุดเนี่ยรู้สึกว่า Dust Devil นะคะมันจะอยู่อืม โหแจงว่าช้างสตรอเบอรี่น่าจะแพงกว่าว่ะ เพราะมันอยู่สุดเลยเห็นปะช้างสตรอเบอรี่อ่ะมันคือที่สุดของ brainrot อะทุกคนแต่ว่าเราพลาดไปแล้วนะคะก็ไม่เป็นไรมันไม่มีใครอยากพลาดหรอกแต่แจงพลาดไงขอให้ได้ช้างสตรอเบอรี่ เฮ้ยได้ Smurf Cat เฮ้ยเดี๋ยวนะ Smurf Cat เนี่ยอยู่ใกล้ช้างสตรอเบอรี่เลยแต่ว่า Dust Devil เนี่ยมันแพงกว่าดูดิทุกคน แต่ยังไม่ได้อัพเลยนะดูดิเออหรือว่ามันไม่ได้เรียงกันอย่างนั้นก็ไม่รู้นะคะ Smurf Cat นี่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยในชีวิตแต่ก็ได้มาละนั่นแหละค่ะทุกคน
แต่อันนี้มันเป็นตัวของแมปนี้ไง
ใช่แต่อยากได้ช้างสตรอเบอรี่อ่ะไม่เป็นไรอะแจงดึงมันขึ้นมาไม่ได้อะตอนนั้นความเร็วมันยังไม่พออะก็อยู่ที่ดวงแล้วกันนะนั่นแหละก็ถ้าสมมติว่าใครอยากได้นะคะลองมาเล่นกันดูนะแบบนี้แจงว่ามันสนุกมากเลยนะความเร็วเนี่ยสำคัญจริงๆนะคะเราไม่สามารถวิ่งหลบที่ไหนได้เลยนะทุกคนยกเว้นเราจะมีความเร็วที่มากพอกับแบบนี้ที่มีชื่อว่า Escape Quicksand for Brainrots นั่นเองค่ะโคตรมันน่ะเอาเป็นว่านะคะครั้งนี้จุ๊บแจงกับพี่รันคงต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับจุ๊บแจงแล้วก็พี่รันด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆเพื่อจะได้พลาดกันนะสำหรับครั้งนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย Dust Devil อยากได้ช้างสตรอเบอรี่อ่ะพี่รันเรารอช้างสตรอเบอรี่กันดีกว่าเนาะ
ได้ครับ ได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบล็อก secret มาอีกแล้ว